มีใครได้ฟังสัมภาษณ์ของคุณแม่ดีเจโกบ้าง ที่ดีเจโกต้องมาเช่าโรงแรม เพราะมีงานตอนเช้า แต่คุณก็เห็นว่าคุณแม่เขาก็กำลังเสียใจ นักข่าวเป็นอะไรมากนักหนา สรรเสริญนักข่าวมือถือ นักข่าวแย่มากนะครับ ควรให้คุณแม่ทำใจก่อน จี้เกินไปแบบจะเอาข่าวให้ได้ ทั้งที่แม่เขาเพิ่งเสียลูกไป จี้ไม่พอถามไปในเชิงฆ่าตัวตายสินะ ยิงคำถามรัวๆหลายประเด็น มันก็สอบไปในทิศทางเดียวกันหมดอะนักข่าวถามไม่มีมารยาทไม่มีการทำการบ้านมาก่อน สภาพจิตใจผู้สูญเสียก็แย่อยู่แล้ว ยังมาเจอแบบนี้อีก แล้วบางคนถามจะด่านักข่าวทำไมเขาก็ทำหน้าที่ปกติ ยิ่งหลังเกิดเหตุใหม่ๆ ข้อมูลสิ่งแวดล้อมยิ่งถูกบันทึก แบบสาธารณะเท่าไหร่ยิ่งดี แต่ไอ้การเก็บข้อมูลมันเป็นหน้าที่ของคุณตำรวจครับ จริงๆ ถ้าจะเอาข่าวอะรอจากเจ้าหน้าที่เขาก็ได้ ที่ชอบเอาไมค์ไปจ่อหน้าญาติผู้ตายอะก็มีแค่ประเทศไทยนี่แหละ จะอ้างก็ได้ว่าญาติเขาเต็มใจ แต่มันก็ต้องคิดได้ว่ามันไม่ควรหรือเปล่าครับ สรรเสริญนักข่าวมือถือ